สวัสดีครับ ผมช่องไอป่า1994 นะครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับ วันนี้ผมได้สั่งซื้อเป็นกรอบป้ายทะเบียนติดรถนะครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันนะครับนี่ราคา 89 บาทนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับเขาใส่กันกระแทกมาให้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราดูจะแกะถุงให้ดูกันนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ราคา 89 บาท ครับ นี่นะครับ มียี่ห้อบอกนะครับคุณสมบัตินะครับ กรอบป้ายทะเบียนครอบล็อกรุ่น LP 306307นะครับ เดี๋ยวแกะ ให้ดูอีกทีนะครับ ก็คือที่ผมสั่งก็คือสามารถใส่รถกระบะหรือว่ารถเก๋งทั่วไปนะครับในบ้านเรานะครับ นี่นะครับเขามีให้น็อตสกรูมาด้วยนะครับ2ตัวนะครับ ข้างหลัง ก็คืออันนี้ก็คือเป็นที่ใส่ป้ายเนาะการ น่าจะเป็นหมุดล็อกกิ๊บล็อกนะครับ ไม่ ค่อยเนียนนะครับนี่นะครับ ก็โดยรวมกับ69 บาทนะครับ ก็ โอเคกับราคาครับไม่ได้แพงมาก เดี๋ยวถ้าติดตั้งเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ